อึก ร่างเล็กตกกระทบพื้น ดังอัก เสียงอันแผ่วเบาดังลอดออกมาจากริมฝีปาก บ่งบอกถึงความเจ็บปวดที่นางได้รับ องค์หญิงหายใจพงับพงาบรับรู้ว่าตนเองกำลังจะตาย ฟุตฟิต หญิงสาวทำจมูกฟุตฟิต แรงกระทบทำให้นางควรจะตายคาที่ไปแล้ว แต่นางกลับไม่ตาย แถมยังได้กลิ่นที่ชวนสยองสุดๆ นางรู้สึกเจ็บแปลบที่กระดูกของนาง แต่ว่ามันไม่ได้หนักหนา จนเหมือนคนที่กระดูกแหลกกร้าวไปทั้งร่าง แต่เหมือนคนที่ตกเตียงเท่านั้น หญิงสาวที่หวาดกลัว จึงค่อยๆลืมตาขึ้นมา และสิ่งที่นางเห็นอย่างแรกคือ ท้องฟ้าสีครามสดใส และร่างกายของนางที่เหม็นหึง เมื่อองค์หญิงฮวาหลิงได้ยินเรื่องชั่วร้ายของใครบางคน นางจึงถูกสั่งฆ่า แล้วตกลงมาจากหน้าผา นางควรจะตายไปแล้ว แต่กลับโผล่มายัง โลกอนาคต เอ ข้าควรจะตายไปแล้ว แล้วนี่ ข้าอยู่ที่ไหนกัน สวรรค์งั้นหรือ แล้วทำไมตัวข้าถึงเหม็นเช่นนี้ แถมองค์หญิงยังต้องมาพบเจอกับลูกชาย มาเฟียนิสัยเสียที่ชื่อ เหรินหลง ที่หน้าตาเหมือนคู่หมายของนางที่ตายจากไปแล้ว เฮ้ย ทำไมถึงได้กลายเป็นคนนิสัยแย่แบบนี้ เขามันคนใจร้าย เขาแกล้งข้า เขาไม่รักข้าแล้ว ติดตามได้ในฮวาหลิง องค์หญิงทะลุมิติ อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ